ไปหมุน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  เก็บปืนอันเดียวแบ่งกันใช้ไอ้เหี้ยเอาไว้กัน
อุ้ย
ลุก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 
มันผิด
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงรู้ได้กูอยู่เนี่ย
แดนลง เฮ้ยแดนตายแล้วมึงไปหาปืนได้กระบอกหนึ่ง
The fuck ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกระสุนไอ้นี่มันสไน
นี่ดากูนอฟด้วยเอาดากูนอฟด้วย
ตัวน้ำแรงนะเว้ยทำไมกูไม่เห็นในบอสใส่เลยเลยวะ
ฮะ
ทำไมกูเห็น
อะไรวะ
เพราะมึงมันโรคจิต
มึง มันไม่ใส่เหี้ยอะไรจริงๆไงสัตว์
ใส่
The fuck
มอสมึงจะเอาปืนให้กูใช่ไหมงั้นมึงเอาระเบิด
ครับผม
ไอ้บอสไอ้บอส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 ต้องการมึงด่วนไอ้เหี้ยมันมาแล้วได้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 กู
ที่กูเก็บมาทั้งหมด
flashbang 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 flashbang
เฮ้ยต้อง กู เฮ้ยต้องกูต้องกูต้องกูเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยแม่งคูณ8ไอ้เหี้ย
บาดบาดมึงบอสบอสบอส อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนหรอ
ไม่โดนหัว
โอ้
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะเปลี่ยนหน้าจอมาดู
ได้บนมันมาจากที่เดียวกับบนรถป่ะวะ
ไม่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  ไอ้เหี้ย top 3ไม่งั้นออกกำลังกายไอ้เหี้ยงามไส้ หน้ากูเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ได้แล้วได้แล้ว มาดิ
เฮ้ยรองเท้านี้สวยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย NE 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 ตรงไอ้บอสอ่ะฝั่งไอ้บอสอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยสวย เฮ้ยกูโดนยิง
60 60 60
N N N ขอลบก่อนขอลบก่อนขอลบก่อนโอ้สวย ตัดเลยเพื่อน เรียบ
กูไม่เข้าใจว่ากูก็คอนแทคกูก็ตรงนะทำไมไม่โดนวะมันมี
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งมาแดนแดนมันขับรถมามันขับรถมา
ตรงไหนล่ะ โอ้โอ้โอ้
โอ้
ตาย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 21
โอ้ ห้ามยืน
เฮ้ย
หมายถึงในเกม
ย่อ
เหี้ยไอ้บอสไอ้บอสมันเล่นดิ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งไปแรกวะ
นี่อะไรบิดมอไซค์อ่ะ
เงี้ยเงี้ย
โอ้โห
โอ้ชิงกี้มีใครมากับเรามั่ง
กู เฮ้ย
ไหน
น่าจะ195เท่านั้น
นั่นไหน lighthouse อะ
เฮ้ยไม่ขวานี่มีคนมีคนมีคน ยิงมันไม่เหลือมันโอ้ย
เอาไอ้เหี้ย
คุณฆ่าเพื่อน
ว่าจะมาจับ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 เจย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 
อุ้ย โอ้ไอ้เหี้ยมันปืนกูไม่เป็น auto โอ้คุณลืมปรับไม่ต้องปรับ
ไอ้กูซูมมันไม่ซูมให้กูวะ
กูลืมไปมันต้องปรับเป็น auto เองไอ้เหี้ยแต่ละบางปืน
มา แต่ของขว้าง
Prison
ปริซง
Prison
ปริซงแต่ละควย
โอ้โอเค
เฮ้ยโคบามาแล้วหนุ่ม
เอาแล้วกูเจอคนมีปืนไอ้เหี้ย
ไม่
เรียบร้อยเรียบร้อย กูไปแล้วเพื่อน กูไปแล้วพวกมึงยังอยู่รอดกันไหมไอ้บอสตกตึกตายครับผม พี่บอสครับ
อ่ะแม่งกว่าแว่นจะเคลี้ยงได้ไอ้เหี้ย
ว่าไงครับ
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
อ้าวแตกกันหมดเลยน้ำให้
หมดเราจะพูดเลยเมื่อกี้ แม่ง
ผมไม่มีอะไรจะพูดเลย
เกิดมาแม่งยิงกระหน่ำใส่กู
เสิร์ฟโดนเสิร์ฟยับเลยครับพี่
กูวิ่งหนีกูวิ่งหนีกระโดดลงไปแม่งตายอีกกู
เฮ้ย
ไม่นี่ใกล้อยู่นะ
อุ้ยเหี้ยปืนหนักนะ
โอ้
ฮิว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 มึงฮิวเลย
อุ้ย
มึงฮิวฮิวเออฮิวฮิวฮิวโอ้ยเคียบังยา
โคตรเหี้ยยาแม่งพังหมด
นอนแม่งเลย
กำลัง
มึงชนะเลยนอนเลยนอนนอนนอนแล้วมึงชนะเลย
นอนเลยเฮ้ยเฮ้ย
นอนแม่งเลย
กำลัง
มึงชนะเลยนอนเลยนอนนอนนอนแล้วมึงชนะเลย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
มันได้ด้วยเหรอ
มันทะลุได้ มันทะลุได้
มันได้ด้วยเหรอ
ไอ้ที่แม่งทะลุ ได้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันทะลุได้ไงวะ ว่ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันทำลายได้มึงขับชนได้เว้ยมึงขับชนกองยา
Now you know now you know นะครับรถกู
เฮ้ยไอแดนอย่าโอบกูได้โปรด
ว่าไงเพื่อน
<laughs> อย่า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  no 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 no
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ไอ้เหี้ย
มึงหากูไม่เจอหรอก
บอสเอนเกต
ไอ้แม่นเนียน ไอ้เหี้ย
ไม่เจอหรอกมึงหากูไม่เจอหรอก
เจอแล้วนี่
มึงไม่
ไอ้เหี้ย
มีปืน
คือลงมากูอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ยเย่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 ลอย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 ไอ้เหี้ยเอา
อ้าวเหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันเล็งใครวะมันเอียงมันพีใครวะ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่กูอ่ะ
งั้นซ้ายมึงมีตัวอะไรวะ
กูเนียนมาก กูไม่เนียนแล้ว
เฮ้อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ได้นานมากอ่ะ
โลหารถได้ปะ
เฮ้ยมีรถเป็นซิ่งรถเป็นซิ่ง
กี่นั่งได้กี่คน
สี่คนแต่มันขับอยู่
อ่ะคุย
เอา
มันชอบชู
มึงจะบอกกูจะมีเหี้ยอะไรล่ะผมขอได้ไหม
คุณมีเหรอเอาไปเอาไปเอาไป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 
ผมมีสไนผมมีคา เอาคุณค้าเอาคุณสี่ไปแลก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 คูณสี่คูณสี่คูณสี่
ไปไปมีเฮียอะไรมาแลกกูไหม เออต้องงี้ต้องงี้สิต้องงี้ต้องงี้
นี่ trade trade fair trade fair trade
เออ
เอ
เออ
อ
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยได้แล้ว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 
มึงชุบกูตรงนี้เลยได้ปะ
ใครยิง ทุบได้ทุบได้
เฮ้ยมีคน
มึงชุบกูตรงนี้เลยได้ไหม
เอามาเอาของทุบมาเอาของทุบมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮียได้แล้ว
ชุบกูเลย
ทุบเลยทุบเลย
ชุบกูเลย
คว้าง
ชุบเลย
ระเบิดไอ้โอ้ยระเบิด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ชุบเลย ชุบเลย
ใครแม่งยิงกู
เอาเซิร์ฟเวอร์ R2 Busy คือเหี้ยอะไรเนี่ย
บุญ
บูซี่
ดูสิ
เย่
อะไรเอ่ยไม่ก็พวก
แก๊งแฟรี่ แก๊งแฟรี่
อะไรเอ่ยไม่ก็พวกอะไรเอ่ยไม่ก็พวก
อะไรเหรอเขาพวกไงสัส
เห็นสภาพตัวเองหรือยัง
นะ เย
ถ้าภาพกูมันไม่ดียังไง
้
หลังกำแพงเหรอ
หลังกำแพงนั่นเลย
ไอ้ยี่อยู่บนเขาอยู่บนเขาอยู่บนเขาตัวอยู่บนเขาตัว
เฮ้ยมึงปาแฟดดิมึงปาแฟดดิเออมึงปาแฟดแล้ววิ่งชาร์จเลย เอาไอ้สัส
บอสมันเข้ามาแล้วหน้ากูหน้ากูกูหลอกหลอกไอ้เหี้ยสภาพไม่ต่างกันเลยว่ะไอ้เหี้ยกูรู้สึกกูตายเลยไวมากอย่าตามกูแล้วกันนะคราวหลังอะ
อะไรคือกูหลอกเมื่อกี้วะไอ้เหี้ย
บนหลังรถ
ว่าแต่ฟังไอ้สู้หลอกไอ้เหี้ย
มึงสดเหรอ
กูเพิ่งสดเมื่อกี้เลย
มึงสดจัดเลยเหรอ
ใช่กูเพิ่งถอดเมื่อกี้
ฮะอะไรนะ
บอสบัญชาเปิดประตู
บอ
อ้าว
สนัดเดียวบอส
บอส สุดยอดมากบอสเฮ้ยนั่นกู
สวยงามเบ้ย ไอ้ได้โหยสัส
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
เมื่อพี่โลทำไมไอ้เหี้ย แม่งกาดเพื่อนกูเต็มแม็กเลยสัส เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ แม่งกาดเพื่อนกูเต็มแม็กเลย
ถ้าแบบนี้มันไม่มีคนลงเหรอ
เสือ
มาพงมาโกดังนี่มาโกดัง
มาไปยำกันดีกว่า
ถอดให้หมด ถอดให้หมด
ไหนใครจะได้ใครจะ เป็นคำดีเยอะมาก
ถอดเลย โอเค
ไป 3 2 1ไปกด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 ไอ้สัตว์กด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 โอ้ยเหี้ยเหี้ย
กด F
ลาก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 
เหี้ยกูเป็นใครเนี่ย
อ้าว
ไอ้โหลไอ้โหลไอ้เหี้ย
ไม่ลง ไม่ลงเลยนะ
โลมันเนี่ย โลมันเหี้ย
แล้วกู
ไอเนี่ย
อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอโลไอโลได้ของมึงทั้งชุดเลยแต่ว่า
เหี้ยทั้งชุดเลย
เราบวกหนวดไอ้บอสไปด้วย
กูเอาหนวดแม็กเอาหนวดกูไปด้วย
โอ้ my god
แล้วกู
เอ้า
เฮ้ย
ไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่า
เออ
ไอ้โลไอ้โลเร็วเร็วเร็วไอ้โลขึ้นมาเร็ว
พวกมึงทำอะไรกันโอ้ย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วมึงขึ้นมาเร็วมึงขึ้นมาเร็วมึงขึ้นมาเร็ว
โอ้โอ้ help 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 help
ไอ้เนี่ยไอ้บอสไอ้บอสไอ้โลมาช่วยพวกกูหน่อย
help help help
มาช่วยพวกกูหน่อย
help
กูไปอยู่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 
ไอ้บอส
help ไอ้เหี้ย help
กูไปอยู่กูไปอยู่
ไอ้เหี้ย
ปกติผมไม่ใช่คนแบบนี้
โอ้โห
เดี๋ยวพวกมันสตาร์ทเลย
ผมรู้แค่ว่า
อุ้ยอุ้ย
ถ้าผมอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยเพื่อนๆผมต้องปลอดภัยแน่นอน
อ่ะโอ้มีคนจะตายมีคนจะเอ้ย
หลบหลบหลบ
จะ
ผมปลอดภัยแน่นอน
หลบไม่เมื่อกี้ หลบแบบเร็ว
เอ้ยกลับมาช่วยกลับมาช่วยกูหน่อยกลับมาช่วยกูหน่อย
แล้วมึงเป็นอะไรวะ
กลับมาช่วยกูหน่อย กลับมาช่วยกูหน่อย
เรา consider รถไหมตอนนี้ไอ้เหี้ย
กลับมาช่วยกูหน่อยกลับมาช่วยกูหน่อยเพื่อน เฮล
แหวง
ข้างบน น็อก
โอ้เหี้ยยัดใคร
ไม่ใช่น็อกกูน็อกไอ้เหี้ย
อ่ะเหี้ยโคตร
ไอ้เสือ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  วิ่ง
เราวิ่งไป
อย่
มาหากูวิ่งมา
เราวิ่งไป
า
โอ้
โอ้
เสียงเหี้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
เหี้ย
โอ้
ไอ้หนอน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 มึงไอ้หนอนมึงขับไอ้หนอนมึงขับ
ไอ้เหี้ย
ข้างหน้า งั้นมึงไม่ต้องทำอะไร
เอาไม่ขนาดเดียวเพื่อน
อ่ะมึงอยู่เฉยๆนะ
ไปแล้วนุ่ม
โอ้ยโอ้
โอ้
หมด
ยโอ้ยโอ้
ยโอ
หมด
ย้
หมดนี่สัตว์
โทษที
หมดไอ้
มี
โทษที
เหี้ย
ไม่ใช่เหรอมีข้างบนมีอีก
ไอ้เหี้ย
ระวังขึ้นไม่ได้นะไอ้เหี้ย
มึงเถียงกันอยู่ไอ้บอสแม่งจัดเลย
ไอ้เหี้ย
อย่าให้กูขึ้นไปถึงนะ
ตาที่เราเปิดด้วยการเนี่ยที่แบบมีคนลงใกล้กูป่ะคนหนึ่งอะแล้วแม่งยิง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มีได้มี
กูคนท้าย
มึงมาดูนี่ดิ ไอ้เสือไอ้บอสเป้าเรืองแสง
เพราะเรื่องแสงวะ
มึงดูดิ อย่าเป้าเรืองแสงไอ้สัส
เฮ้ย
กูอยากได้อ่ะ
มีคนลงอยู่นี่ใช่ปะมีปะหรือหมดแล้ว
กูเห็นแค่สองคนเว้ย
แต่เมื่อกี้เราฆ่าไปคนหนึ่งใช่ปะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
อีกคนละมา กูขับเข้าไปก่อนไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมึงหยุดยิงดิเฮีย
เราขอโทษ ขอโทษ